สวัสดีค่ะมื้อนี้มาตาสอนปลาเนาะค่ะบ่เห็นกระแตมื้อนี้สองมื้อแล้วนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะ ขึ้นต้นมะขามค่ะ โคตรสูงเลย คือแบบลงทุนส่ำไหนนะคะ ย้าน แต่ว่าสิลงได้บ่นี่ บ่มั่นใจ <laughs> ลงบ่ได้ จะพามาเบิ่งกระแตเนาะค่ะ ว่ากระแตไปไสบ่เห็นสองมื้อแล้วค่ะทำใจบ่ได้ค่ะบ่ฮู้ว่ามันมาออกลูกหรือจั่งใดนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ปีนต้นมะขามค่ะ ต้นมะขามนี่บ่ค่อยสูงปานใดค่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณ อืมสามเมตรนะคะขาสั้นนะคะ ลงทุนค่ะ โอ้ยคิดสภาพเจ้าของ เบิ่งจ้ะพื้นข้างล่างค่ะ ขึ้นมาได้จั่งใดคะต้นมะขามอยู่หน้า มีความพยายาม ไอ้ ตอนนี้มาหากระแตนะคะ บ่ฮู้ว่าเป็นฮังมันหรือเปล่าเดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนเบิ่ง เนี่ยไปข้างหน้านะคะ บ่ฮู้ว่าเป็นฮังนกหรือฮังกระแตนะคะตอนนี้กระแตบ่เห็นสองมื้อแล้วจ้ะ นอนบ่หลับค่ะบ่ฮู้ว่ามันไปไสนะคะ ก็เลยลงทุนมาเบิ่งในต้นมะขามเบิ่งเผื่อมันมาออกลูกอยู่เทิงต้นมะขามค่ะแต่ว่าอยู่เทิงปลายอะ อยู่ปลายนะคะจะไปได้จั่งใด แล้วยามลงสิลงได้จั่งใดคะนี่ โอ้ย บ่อยากสิพากเลยค่ะ โอ้ย ยามขึ้นขึ้นได้อยู่จ้ะ ยามลงนี่ล่ะค่ะเบิ่ง อีพ่ออีแม่เอ้ย ข่อยลงบ่ได้ <laughs> คือแบบยังอยู่งาเก่าอยู่เนาะค่ะ คือแบบยังคิดอยู่ว่าจะลงจั่งใดนะคะ อืม เอากล่องมาเพื่อจะมาถ่ายหางกระแตนะคะมาซูมเบิ่งกระแตสรุปเดี๋ยวมาถ่ายเจ้าของนะคะ เป็นกำลังใจให้นี่ด้วยค่ะเดี๋ยวลงจากต้นมะขามก่อน <laughs> เสียวนี่จะลงจากต้นมะขามได้แล้ว โอ้ย แตกเลย หาเบิ่ง เบิ่งกระแตเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ เบิ่งค่ะขึ้นไม่ได้พูด เนี่ยไม่นอนนั่งกระแตเลย อันนี้เจ้าของเกิดไปหอดงานพุ่นแล้วค่ะพูดงานที่สองพุ่น เบิ่งเนาะจ้ะ เมื่อย ขาอ่อนเลยพี่น้อง นี่จ้ะต้นมะขามต้นแบบใหญ่ก่อนกับบ่หุ่ม เบิ่งขึ้นไปได้จังใด เงินเจ้าของคือกันแหละ ความสอรออยากไปเบิ่งกระแต <laughs> โอ้ยเบิ่งค่ะบ่เห็นกระแตจ้าเสียใจแฮงค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเดี๋ยวถ้าพ้อกระแตเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ